A Record of a Mortal s Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน
ตอนที่ 19 ศึกยุทธภพ ศิษย์พี่หานท่านนี่ช่างไม่สนใจเรื่องภายนอกเสียจริงเรื่องใหญ่เพียงนี้ยังไม่รู้อีกหรือ ถึงจะพูดว่าเก็บตัวก็เถอะอาจารย์ของท่านก็น่าจะเคยพูดถึงบ้างสิ จากน้ำเสียงของเจ้าผู้รอบรู้เหมือนว่าจะยิ่งสงสัย หานลี่ฟังแล้วไม่พูดอะไรเขารีบหยิบป้ายสำนักขึ้นมายื่นให้เจ้าผู้รอบรู้ดู ศิษย์พี่หานท่านจะทำอะไรข้าจะไม่เชื่อท่านได้อย่างไร ครั้งแรกที่เห็นก็รู้สึกคุ้นตาเราต้องเคยเจอกันแล้วแน่ๆฮ่าฮ่า เขาเหลือบตามองอย่างเร็วเมื่อเห็นว่าเป็นของจริงก็รีบยิ้มแก้เขินยกใหญ่ ตอนนี้บอกข้าได้แล้วหรือยังหานลี่ยังคงอยากรู้คำตอบ แน่นอนอยู่แล้ว แย่แล้วเหมือนว่าข้าจะล่วงเกินเขาเข้าให้แล้ว เจ้าผู้รอบรู้พึมพำในใจปากก็เล่าความจริงทั้งหมดออกมา ที่แท้ 2-3 ปีมานี้สำนักสัตทมินและพรรคหมาป่าได้ห้ำหั่นกันดูเดือดขึ้น เพื่อที่จะได้ครอบครองตำบลที่ร่ำรวยเป็นของตนทั้งสองได้ทำสงครามกันอยู่หลายครั้งจนสูญเสียกำลังคนไปเยอะ เป็นเพราะศิษย์พรรคหมาป่าถูกฝึกฝนมาให้เป็นโจร พวกมันจึงไม่เกรงกลัวต่อความตายยิ่งได้เห็นเลือดก็ยิ่งบ้าคลั่ง ในทางกลับกันศิษย์สำนักสัตมินแม้ว่าจะมีวรยุทธ์สูง แต่ไม่มีกำลังฮึดสู้ ขณะที่กำลังต่อสู้ก็ไม่ได้สู้กันอย่างเต็มที่สุดท้ายฝ่ายที่เสียเปรียบก็ต้องเป็นฝ่ายหลัง พวกเขาต่อสู้ติดต่อกันหลายครั้งจนผู้อาวุโสหลายท่านในสำนักต่างนั่งกันไม่ติด ส่งศิษย์ฝ่ายในออกไปสู้รบจนหมดด้านหนึ่งเพื่อรักษาอาณาเขตเอาไว้ อีกด้านเพื่อให้ได้เห็นความเหี้ยมโหดในยุทธภพเป็นการฝึกฝนให้รับมือกับสงครามที่แท้จริง ผลคือช่วงหลังๆสำนักสัตมินดูจะได้เปรียบแต่ศิษย์ฝ่ายในก็ได้รับบาดเจ็บกันมากเลยทีเดียว ศิษย์พี่ส่วนใหญ่ที่ออกไปมักไม่ได้กลับมาอีกพูดถึงตรงนี้เจ้าผู้รอบรู้ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ และต่อมาท่านเจ้าสำนักก็ได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์โดยให้ศิษย์ฝ่ายในรับภาระที่ไม่ค่อยสำคัญ ออกไปฝึกฝนตามที่ต่างๆมีประสบการณ์ในยุทธภพมากพอค่อยให้ร่วมรบกับหมาป่า มันเลยช่วยลดความสูญเสียไปได้เยอะ ดังนั้นเมื่อ2 ปีที่แล้วเลยออกกฎใหม่ให้ศิษย์ที่สำเร็จการฝึกกับอาจารย์แล้วจะต้องออกสู่ยุทธภพ เพื่อสั่งสมประสบการณ์จากนั้นกลับมาถึงจะได้รับตำแหน่งในสำนัก ด้วยเหตุนี้ศิษย์พี่ที่มีอายุส่วนใหญ่จึงถูกส่งลงเขาไปบ้างก็กำลังสู้รบกับหมาป่า บ้างก็กำลังเข้าร่วมการฝึกฝน บนเขาเหลือแค่ศิษย์พี่ที่คอยคุ้มภัยและศิษย์อายุน้อยที่ยังต้องฝึกฝนกับอาจารย์ ได้ฟังอย่างนั้นหานลี่ก็เข้าใจขึ้นมาทันทีถึงสาเหตุที่ทำให้เขาแห่งนี้ไม่เหมือนเดิม ตึงเสียงดังสนั่นและกระบี่ก็ลอยขึ้นกลางอากาศ มือซ้ายของเจ้าจือหลิงกำลังกดบาดแผลที่เกิดขึ้นบนแขนขวา สีหน้าซีดเผือดถอยหลังไป 2-3 ก้าวพร้อมส่งเสียงหายใจหอบใหญ่ เมื่อครู่เขาหลบไม่พ้นดาบต่อเนื่องที่รุนแรงของศิษย์พี่ลี่และต้องรับมือด้วยกระบี่ที่อยู่ในมือ ผลคือกระบี่ถูกแรงของดาบซัดเข้าอย่างจังจนกระเด็นออกไป ศิษย์พี่ลี่เก่งกาจมากจริงๆข้าน้อยขอคารวะเจ้าจือหลิงฝืนยิ้มให้พร้อมกับโค้งคำนับ ทันใดนั้นทุกทิศทางก็มีแต่เสียงโห่ร้องแสดงความยินดี ศิษย์พี่ลี่ฝีมือยอดเยี่ยม ศิษย์พี่ลี่เพลงดาบสุดยอดจริงๆศิษย์พี่ลี่โปรดชี้แนะข้าน้อยด้วย เสียงตะโกนร้องเรียกวีรบุรุษของพวกเขาดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งลานประลอง ศิษย์พี่ลี่เก็บดาบยาวลงในฝักตามเดิมใบหน้ามีเลือดฝาดเหมือนอยากจะกล่าวอะไร ทันใดนั้นก็เปลี่ยนไปเขาขมวดคิ้วเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ เขายกมือขึ้นคารวะพร้อมเอ่ยว่าข้าน้อยมีธุระต้องไปทำขอตัวก่อน เขาหมุนตัวลอยออกจากลานประลองไป เผยให้เห็นวิชาตัวเบาชั้นเยี่ยมและหายตัวไปในป่าสนข้างหน้าผา จุจุศิษย์พี่ลี่ไม่เพียงแต่เพลงดาบเยี่ยมวิชาตัวเบาก็ยังเหนือชั้น เห็นด้วย เห็นด้วย เสียงชื่นชมก็ดังขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง หานลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยศิษย์พี่ลี่คนนี้ฝีมือไม่เบา แต่เหมือนจะชอบโอ้อวดไปสักหน่อยอาจจะเพราะอายุยังน้อยอยู่ละมั้ง เขานั่งคิดก็ยิ้มเจื่อนๆให้กับตัวเองอายุก็ไม่ได้มากกว่าคนพวกนี้สักเท่าไหร่ แต่ทำไมกลับมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ไปได้เหมือนว่าตัวเองเป็นคนแก่เสียอย่างนั้น สงสัยว่าจะฝึกบทท่องนิรนามจนจิตใจแก่ไปหมดแล้วมั้ง ศิษย์น้องคนนี้ข้ายังไม่รู้จักชื่อของเจ้าเลย เจ้ามีชื่อว่าอะไร หานลี่หันไปมองเจ้าผู้รอบรู้ที่ยืนอยู่ข้างๆและถามขึ้นมา ข้าชื่อจินตงเป่าแต่ว่าศิษย์พี่หานเรียกข้าว่าผู้รอบรู้ก็ได้ เจ้าผู้รอบรู้ได้ยินหานลี่ถามชื่อของเขาก็ดูกระตือรือร้นขึ้นมา สงสัยจะคิดว่าขอพึ่งพิงต้นไม้ใหญ่ตรงหน้าได้แล้วล่ะมั้ง ต่อไปถ้าเจ้าไม่สบายหรือบาดเจ็บก็มาหาข้าแล้วกันข้ารักษาให้เจ้าแบบไม่เสียเงิน หานลี่ตบเข้าไปที่ไหล่ของเขาเบาๆมองดูกลุ่มคนในลานประลองที่เริ่มโต้เถียงกันอีกครั้ง จากนั้นก็เดินตรงเข้าไปในป่าสนใกล้ๆโดยไม่หันหลังกลับมามองอีก ทิ้งให้จินตงเป่าที่ยังยืนอยู่ที่เดิมทำหน้ามึนงง ชั่วขณะนั้นเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ศิษย์พี่หานพูดหมายถึงอะไร